นะครับสวัสดีเพื่อนเทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆ <One page. S 1> ทุกคนทุกท่านนะครับคือรู้แหละว่าหลายๆท่านเนี่ยกำลังรอดูคลิปเจาะตื้นลื่นไถไถเถื่อกระเสือกกระสนบนวานอุคนิอยู่แต่ว่าจะไม่ทําคลิปนี้เลยก็กระไรอยู่ดังนั้นก็มาแบบสั้นๆกันก่อนก็นแล้วกันนะครับ <S <S สืบเนื่องมาจากว่าวันพีชฟิล์มเรดเนี่ยได้ฉายรอบพิเศษมาระยะหนึ่งแล้วนะครับตั้งแต่วันที่16สิงหาคมที่ผ่านมา โดยในฉบับภาคไทยเนี่ยก็นอกจากจะมีสุดยอดนักภาคมืออาชีพทั้งรุ่นใหม่รุ่นใหญ่รุ่นกลางทั้งระดับตำนานมากันเกือบ50ชีวิตแล้วเนี่ย ก็จะมีเหล่าอินฟลูนะครับอีก20กว่าคนที่มาพากตัวละครสมทบด้วยซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีผมด้วยนะครับซึ่งหนังก็ฉายไปพักหนึ่งแล้วแหละแต่เขายังเฉลยไม่หมดว่าใครพากตัวอะไรนะครับจนกระทั่งเออส่วนตัวผมเนี่ยเห็นว่ากระแสะตอบรับของเสียงภาคไทยภาคนี้เนี่ยได้รับคําชมเป็นอย่างมากนะครับเสียงของตัวละครละหลายๆตัวเนี่ยคนที่ไปดูมาแล้วก็มาบรรยายมาเล่าให้เราฟังในแง่ที่ดีมากๆแบบร้อซเลย คือร้อนี่ไม่ใช่ว่าดีหมดทั้งเรื่องเลยนะแต่คือยังไม่เจอคนที่ด่าหรือว่าคนที่ไม่ชอบนะฮะแต่เดี๋ยวพอหลังจากวันนี้เนี่ยเขามีการเฉลยจากทางอ f ฟฟิ i ชียลแล้วว่าใครภาคตัวอะไรบ้างทั้งหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวแม่งมีละ <c oughs> เดี๋ยวคุณดูนะแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าผ่านมาขนาดนี้ก็พิสูจน์ได้ระดับหนึ่งแล้ว ทีนี้ทางผมเองก็มีการพูดคุยในไลฟ์ไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับเนื่องจากพอได้รับผลตอบรับที่ดีมาแบบอุ่นหนาฝาข้างเนี่ยเราก็อุ่นใจละที่จะบอกทุกคนว่าอาทุกคนครับผมภาคตัวละครตัวนี้นะครับเฉลยให้ในนี้แล้วกันวันนี้ครตัวละครที่ผมจะภาคก็คือตัวละครที่ผมภาคมานี่คือนี่ครับคาร์โบเน่แกงเบ็ดนะครับผมบ <Big Father. S 1> ิ๊กฟาเธอร์นี่นเออนั่นแหละครับนะั่คือตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับ แม่ทัพขนมหวานที่กลุ่มโจสลัดบิ๊กมัมลูกชายคนรองชาล็อตคาตาคุรินค่าหัว1,057นล้านเบลีโอ้โหแล้วก็ภาคเป็นคาโบเน่กแกงเบ็ดไปก็ฮานาชิวะโคดตอไ, <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ใ <laughs> ชบป่ะละโเคตรเท่เลยครับผมที่เพิ่งออกโรงมาครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับผมนี่ กรีดหนักกว่าทุกคนอีกตอนที่ผมรู้ว่าฮะต้องพากตัวละครตัวนี้นี่ก็อย่างที่บอกแหละตอนแรกพอผมรู้ว่าผมจะได้พากชาร์ลอตเปโรสเปโรนี่ผมก็เออมันก็ได้อยู่นะเออฟังจากในซาว์ในนั้นก็แบบเอ้ยได้อยู่เออจะผูกหมวกฟังไน้าลำคาญฉันจะจัดการแกนะเปโรลินอะไรอย่างเงี้ราก็กล่าวว่าโอ้ไปแบบชิวๆแล้วเพอเอแม่งพูดถูกคาเดียวด้วยมั้งอะไรเพราะว่าภาพโปรโมทเนี่ยไม่มีเลยตอนแรกผมคิดอย่างนั้นเเออภาพโปรโมทมันก็ยังไม่มีเลย พยายามทาลิ้นยาวๆไวเ้เพราะว่ายังไงมันต้องแบบเป็นโลลิ้นอ,อะไรเงี้ยเออมันต้องอย่างนี้ได้อ้าวเออเพอสักพักหนึ่งเพียวพี่เขาบอกตัวนี้มาเนี่ยโอ้โซึ่งเรียกว่าเป็นตัวละครที่เท่ที่สุดในชีวิตที่เคยภาคมาเลยนะครับเพราะว่าเป็นแค่มือสมัครเล่นต๊อกต่อยนะครับคือยังไม่ได้ภาคเยอะอะไร แต่ถึงแม้จะไม่ใช่นักพากย์แล้วก็เป็นแค่มือสมัครเล่นแต่เราก็ฝึกฝนมาอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ทุ่มเทล,ลงไปให้สมกับความกดดันความคาดหวังของแฟนๆการ์ตูนเรื่องนั้นๆนะครับว่าจะไม่ทําให้เขาผิดหวังอย่างเด็ดขาดซึ่งเพื่อนๆก็สามารถย้อนไปรับชมเรื่องก่อนๆได้นะครับเพราะว่าเป็นการ์ตูนที่สนุกมากๆทุกเรื่องเลยอย่างดาบพิฆาตอาสูรเดอะมูฟวี่นะครับสึกรถไฟสู่นิลันนี่เป็นเรื่องแรกเลย ได้ภาคเอ็นมุนะครับเฉพาะในเวอร์ชันเดอะมูฟวี่นะซึ่งเป็นอะไรที่หนักอึ้งมากนะครับเพราะว่าพี่ๆนักภาคคนก่นกอนๆที่เขาเคยภาคตัวละครตัวนี้ไว้เนี่ยเขาทำได้สุดยอดมากแล้วเราต้องมาภาคแทนเค้านี่เราต้องไม่ทําให้ตัวละครนี้มันดูเสียนะครับได้ตายทั้งที่อยู่ในความฝันแบบนี้ฉันมีความสุขเสียจริงพวกเจ้า ไม่อาจลืมตาตื่นได้อีกต่อไปแล้วก็มีในสตรีมมิ่งทุกแอปนะครับสำหรับดาบพิฆาตศูนย์ส่วนซอสอาร์ตออนไลน์เดอะมูวี่โปรเกรสซีฟภาคไทยนี่ผมยังไม่เห็นนะครับว่าลงสตรีมมิ่งอันไหนก็ได้ภาคเป็นมิโตะร่างอวตารนะครับแล้วก็ My Hero Academia The Movie 3 World Hero Miss i o n นี่ได้ภาคเป็นอาจารย์เซเมนเตอร์สนะครับ และก็โจโจ้ล่าข้ามสตรวรรวภาค5เนี่ยเป็นภาคที่ผมชอบที่สุดในชีวิตเนี่ยก็มีโอกาสได้ภาคเป็นสกูริปปี้นะครับเจ้าของสแตนโรลลิ่งสโตนคนที่เดาพลาดน่มันนายต่างหากละเพียงแค่ให้เขาสัมผัสกับโรลลิ่งสโตนของฉันเขาก็จะได้ตายอย่างไม่ทรมานอย่างน้อยๆก็อยากจะอยู่รับฟังคําพูดสั่งเสียก่อนที่เขาจะตายก็พออันนี้นี่รับชมได้ใน n น t f l i x กเลย ส่วนมหาเวทผนึกมารซีโร่เนี่ยอันนี้เพิ่งฉายไปเมื่อปลายเดือนมิถุนาเลยยังไม่มีลงสตรีมมิ่งแต่ว่าในโรงภาพยนตร์บางโรงเนี่ยก็ยังมีฉายอยู่นะครับใครที่ยังไม่เคยดูแล้วอยากจะลองไปดูนี่แล้วปรากฏว่ามีโรงฉายอยู่ใกล้ๆก็แวะไปดูได้นะครับผมได้ภาคเป็นมิเกลนะครับนักสาบแช่งที่ต้องสู้กับอาจารย์โกโจสุดหลอ่อสุดเท่สุดเก่งอ๋อเมื่อกี้มาฮีโร่ลืมไปอกตัวหนึ่งคือพี่ซาลัมซาลาม ซึ่งสุดท้ายแล้วโชคชะตาก็ชักพาให้เราได้มาเจอกับการ์ตูนที่เรารักที่สุดอย่างวันพีซนะครับแถมแม่งเป็นตัวละครที่โคตรเท่จนตอนที่ผมรู้สึกทีแรกคือแทบช็อกตอนแรกที่ได้รู้ว่าตัวเองจะต้องภาควันพีซฟิล์มเลสนี่จินตนาการคืออย่างมากก็เป็นพวกไอหัวหน้าตัวประกอบหรือไม่ก็พวกลูกกระจกในกลุ่มจอสลัดแมงกระพุนนอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันน่าจะไม่ได้เป็นตัวละครที่มันสลับสําคัญอะไรมากทีนี้พอรู้ว่าเป็นพี่เปโลสเปโลนี่ก็ยังพออุ่นใจว่าเฮ้ย ได้อยู่มั้งเพราะว่าประโยช์มันไม่น่าจะเยอะหรอกเพราะในภาพโปสเตอร์แม่งยังไม่มีมันโปรโมทได้ซ้ําอะไรงนี้แต่ทีนี้พอมาก่อนวันภาคไม่กี่วันเนี่ยได้รู้ว่าตัวละครที่เราจะได้ภาคจริงๆนี่คือชาร์ล็อตคาตาคุรินี่โอ้โหเรียกว่าใจเต้นแบบหัวใจแทบวายอะคุณแม้แต่ตอนภาคนี้ก็ยังใจเต้นแบบจะตายให้ได้คือตื่นเต้นชิบหายแล้วฉากมันก็สําคัญด้วยนะครับความกดดันนี่นคือหนักอึ้งมากเพราะว่าเป็นตัวละครที่หลายๆคนชอบแล้วก็มีแม่ยกพ่อยกเยอะมาก วันนั้นนี่เรียกว่าทราบซึ้งในบุญคุณของพี่พี่ทีมซาวนะครับทีมเบื้องหลังแล้วก็พี่ดเลคเตอร์มือฉังอย่างพี่ไบส์นะครับที่ให้ความช่วยเหลือให้คําแนะนําแล้วก็ให้ความไว้วางใจนะครับที่ทําการเลือกตัวละครตัวนี้มาแล้วฝากตัวละครที่เท่วัวตายไข่ล้มขนาดนี้ไว้ให้เราเพราะว่าในใจเรานี้ถ้าเลือกได้จริงๆนี่ตัวละครเท่ขนาดนี้นี่แม่งไม่อยู่ในตัวเลือกเลย,เ,ลยเพราะรู้สึกว่ามันอาจเอื้อมเกินไป แต่ในเมื่อพี่เขาเลือกมาให้เราแล้วแล้วเขาไว้ใจว่าเราน่าจะทําได้เนี่ยเราก็จะทําอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วก็ถ้าผ่านมันไปได้ก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ภาคภูมิใจมากๆในชีวิตเลยนะครับซึ่งถ้าไม่ได้ความช่วยเหลือของเหล่าพี่ๆทีมซาวทีมเบื้องหลังเนี่ยที่คอยแนะนําคอยขัดเกลา่นี่คงมาไม่ได้ขนาดนั้นส่วนประสบการณ์การไปภาควันพี c เดอะมูวี่นี่ผมขอติดไว้ก่อนแล้วกันนะครับช่วงนี้ก็ลงคลิปตามปกติไปก่อน เดี๋ยวจะมาทําคลิปเล่าประสบการณ์ให้ฟังทีหลังเพราะว่าเป็นวันที่ทรงคุณค่ามากนะครับสนุกมากๆเนื่องจากว่าผมไปแต่เช้านะครับแล้วก็ขอเขานั่งดูนั่งฟังเสียงนักภาคท่านอื่นๆเขาภาคอยู่ในห้องคอนโทรลด้วยพี่ๆเขาก็ใจดีนะครับให้เราได้นั่งดูเขาด้วยก็เลยมีโอกาสได้ฟังเสียงของนักภาคระดับตำนานลหลายๆท่านแบบโอ้โหสุดยอดมากแบบน้ำตาไหลอะ่ะดังนั้นในส่วนของอินฟลูที่เป็นตัวละครสมทบเนี่ยเป็นแค่ส่วนเสริมนะครับ แต่ทีเด็ดแบบไฮไลท์เลยเนี่ยก็คือเสียงของเหล่านักภาคมืออาชีพนะครับชั้นแนวหน้าที่เขารวบรวมมาแบบออสตาไม่ว่าจะเป็นเหล่าพี่ๆน้าๆที่ภาคตัวหลักอยู่แล้วนะครับหรือว่าพี่ๆนักภาครุ่นใหม่รุ่นกลางรวมไปถึงนักภาคระดับตำนานนี่คือสุดยอดจริงๆออไม่รีบเด็กตัวอ่อนของการไปฏิวัิเอาไว้แต่เดินๆจะสายเกินแก่มันปเป็นวิกฤตการร่วมสลายของโลกเลยเนอะเคยโฉมออกมาแล้วสินะโอ้ยเสียดายสิกาเด็กสาวคนนั้นเป็นสายเลือดตระกูลฟิกเกอร์แลนด์รือเปล่าสบรส ใครที่ดูรอบพิเศษไม่ทันก็รอดูรอบปกติได้เลยนะครับ25สิงหาคมเป็นต้นไปสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่นั่งดูมาจนจบแล้วก็คนที่ไปดูมาแล้วหรือว่าคนที่กําลังจะไปดูเพราะว่าช่วงนี้ก็คือได้รับคําชมบวกกับกําลังใจจากเพื่อนๆเ,เยอะมากนะครับทําให้เราคลายความเครียดความกดดันที่หนักอึ้งนี้ไปได้แต่ในส่วนของเนื้อเรื่อง One Piece the movie ภาคนี้เองที่เป็นมิวสิควลเนี่ย ใครที่ยังลังเลก็ลองไปดูที่เรารีวิวแบบไม่สปอยก่อนก็นได้นะครับเพราะถ้าหลายๆคนที่ไม่ติดในส่วนเรื่องความเป็นมิวสิค l อะไรเนะีก็ถือว่าเป็นอีกภาคหนึ่งที่ดูได้สนุกมากๆนะครับแล้วก็คนที่เป็นแฟนกลุ่มจะสลัดผมแดงนี่น่าจะดีใจและชอบใจกันมากๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในเร็ววันครับผมสวัสดีนะครับ